ดูนี่ครับผมมันจะเป็น perk ใหม่เลยครับ ชื่อว่า perk Treads มีตัว S ด้วยนะ Treads นะครับ 23.3 23.4 ทุกคนนะครับผม อันนี้เดินถอยหลังสิ ถอยหลังก็ประมาณเหมือนกันนี่แหละครับ 23.3 เนาะ ประมาณนี้
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับ evade อีกเช่นเคย ก็วันนี้เนี่ยนะฮะลุงก็จะมาลองใช้ไอเทมใหม่กันนะครับ ซึ่งไอเทมนี้เนี่ยทุกๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วตั้งแต่มันอัปเดตคริสต์มาสมาเนี่ย มันได้เพิ่มเติมคือเป็น รองเท้าสเก็ตนั่นเองนะครับผมเฮ้ยมันเป็นยังไงรองเท้าสเก็ตน่ะลองไปดูใน shop ได้นะครับผมแล้วเราก็ลองไปที่ perk นะ ร้านขาย perk เลยนะครับ นี่เลยดูนี่ครับผมมันจะเป็น perk ใหม่เลยครับ ชื่อว่า perk Treads มีตัว S ด้วยนะ Treads นะครับ ก็ความสามารถของมันก็คือ Increase Base Walk Speed by 40% เลยนะฮะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่ามันเพิ่ม speed การเดินเนี่ย เพิ่มขึ้นถึง 40% เลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งมันโกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ถ้าใครชอบเรื่องความเร็วนะครับผมสิ่งนี้เนี่ยมันก็ตอบโจทย์แน่นอนฮะรูปร่างลักษณะนะครับผมรองเท้ามันเนี่ยมันจะเป็นรองเท้าสเก็ตนะฮะมันจะเป็นรองเท้าสเก็ตแบบนี้นะครับ โอเคมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวลองซื้อไปใช้กันเลยนะฮะ อ๋อเหมือน ทุกคนแต่น่าจะเหมือนตอนที่ช่วงแบบ ช่วงเฟสตอนเดินอ่ะทุกคน เนี่ย อ๋อรู้แล้วทุกคน ช่วงประมาณจังหวะเดินถอยหลังเนี่ยมันน่าจะดูเร็วขึ้นนะเนี่ยเพราะว่ามันเขียนว่า walk speed ใช่ไหม น่าจะเป็นจังหวะเดินนะครับผมเดินข้างนะครับซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะครับแต่ส่วนวิ่งเนี่ยอันนี้คือถ้าเราเดินหน้าเนี่ยมันจะวิ่งแล้วทุกคน perk นี้อาจจะไม่ได้ผลนะมันน่าจะมีผลกับตอนเดินนะครับก็อย่างที่มันเขียนไว้ เดินไปมันก็รู้สึกว่ามันจะเร็วขึ้นปะทุกคน ต้องลองเทียบดูครับอันนี้คือตอนใส่แล้วนะ 23.3 23.4 ทุกคน นะครับผม อันนี้เดินถอยหลังสิ ถอยหลังก็ประมาณเหมือนกันนี่แหละครับ 23.3 เนาะ ประมาณนี้ อันนี้แบบไม่ใส่อะไรเลยนะทุกคนนะครับผมความเร็วอยู่ที่ 16.6 นะครับผมนี่เลย นี่จะเป็นแบบนี้อุ้ยแต่มันมีผลจริงๆนะตอนเดินข้างเนี่ย นะครับ ไอ้ส่วน perk Treads เนี่ยมันมีความสามารถคือเดินข้างเนี่ย ตอนเราเดินข้างเนี่ยจะไวขึ้น นะครับ ทุกคนเนี่ย อันนี้ไม่ใส่อะไรเลยนะมันจะเหลือประมาณ16นะครับผม 16.6 เดินถอยหลัง 16.6 อะไรประมาณนี้เท่ากันนะครับ โอเค พอใส่ Treads แล้วมันจะโดดไปถึง 23 เลยทุกคนนะครับมันเยอะมากๆเลย นะครับ โอเคครับผมทุกๆคนฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ perk อันใหม่นะทุกคนนะครับผมพอใส่แล้วเนี่ยรับรองว่าการเดินของพวกเรานั้นจะไวมากๆเลยฮะแล้วมันเหมือนเป็นตัวช่วยให้เราออกตัวไวขึ้นด้วยนะครับผมทุกคนมันมีประโยชน์มากจริงๆลองไปซื้อมาใส่กันได้นะฮะก็ คิดว่าคลิปนี้ปล่อยไปแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะใส่กันหมดแล้วฮะ <laughs> เพราะว่ามันออกมานานแล้วไอ้ของชิ้นนี้นะครับผมทุกคนน้องๆก็ช่วยลงคอมเมนต์กันบอกด้วยนะครับว่าน้องๆใส่ perk ชิ้นนี้เนี่ยนะครับคู่กับอะไรถึงจะอร่อยที่สุดฮะ ช่วยกันมาเม้นบอกกันเยอะๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าหากใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยลิงก์ก็อยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผมทุกคน <laughs> หมดแรงละ